มาเร็วมาทางขวามา
<laughs> ต้องจูงน่ะนะ
จะปล่อยมือก็ได้นะปล่อยมือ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 
อย่านะ ตรงใช่ไหม
<laughs> พร้อมไหม3 2 1นี่ เป็นไงเยอะไหม
ทานหมดไหมเนี่ย
นั่นแหละเขาบอกว่าถ้าเราผ่าแล้วมันจะเหมือนลาวาทุกคนดูนะอู้ ออกมาแบบนี้เลยอะไส้ข้างในทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่อาเซียนมอลล์ห้างเปิดใหม่ที่ปัตตานีนะฮะผมพาคุณแม่และก็ครอบครัวน้องๆเนี่ยมาทานสิ่งสิ่งหนึ่งยังไม่บอกนะเป็นอะไรแม่ผมก็ยังไม่รู้นะฮะคือผมได้โทรกับร้านแล้วว่าจะเอาอะไรบ้างที่ผมสั่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาแม่เข้าไปแล้วก็ปิดตาด้วยนะคือเซอร์ไพรส์อะทุกคนโอเคจะปิดตาด้วยแมสเนี่ยเดี๋ยวผมปิดตาแม่ก่อนเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปนะ
นะต้องปิดตาด้วย เอาละ ต้องมีอาหารอร่อยแน่เลย
บอกเลยว่าอาหารเนี่ยเป็นอาหารที่แบบแม่น่าจะไม่เคยกินเลย
ไม่เคยใช่ไหม
ดีไม่ดีนะกินวันเนี้ยติดใจต้องกลับมาอีกแน่นอน
ฮะ
โอเคพร้อมยังโอเคมาครับทุกคนมา
พอแล้วค่ะ ไหนอ่ะ ไหนอะบัส
มาเลย เอาให้มีคนจูง
เอ้าปิดตาเบอร์
อ่ะแม่ปล่อยมือผมก่อนเซ็นชื่อก่อนรัศมีปล่อยมือแม่ก่อน
อ่ะ
แม่ทำอะไรอยู่มาได้แล้ว <laughs> มาเอ้ประตูนี่เข้ามา
อ้าวแล้วปล่อยเลยคนเดียวเหรอ เอ้ยชนประตูเอ้ย
เข้ามาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทางขวามือมาเร็วมาทางขวามา
<laughs> ต้องจูงน่ะนะ
จะปล่อยมือก็ได้นะปล่อยมือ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 อันนี้คือเดินตรงอย่างเดียวแล้วลอง
อย่านะ มีโต๊ะไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีตู้อย่าแกล้งนะ
ไม่มีอะไรแล้ว
ตรงใช่ไหม
จะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่เขาต้อนรับอยู่ วะอะลัยกุมุสสลามครับที่ติดต่อไว้เมื่อกี้ครับ
ซาลามค่ะ
โอเคนี่มาเห็นไหม
ซ้ายขวาพี่จ๊ะ
ซ้ายเนี่ยบอกแล้วว่าพามาร้านอาหารจริงพร้อมไหม3 2 1นี่ เป็นไงเยอะไหม
ทานหมดไหมเนี่ย
นั่นแหละก็ต้องทานให้หมดนะ
สั่งทำไมเยอะๆ
แม่ก็จะเลี้ยงแม่ไงนานๆทีเนี่ยดูฝั่งนู้นมีอีกนึงคือโต๊ะไม่พอนะแค่เนี่ยเห็นป่ะมีกุ้งตัวใหญ่ด้วย ใจเย็นใจเย็นอ่ะไปนั่งก่อนนะไปนั่งก่อน
น่าทานจังเลย
ได้เดี๋ยวไปนั่งก่อนผมไปเรียกผู้จัดการหรือไม่ก็เชฟมาให้ความรู้ดีกว่าก่อนที่เราจะกิน
แม่ไม่เป็น
ผู้จัดการร้านใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวอยากจะให้ช่วยแนะนำอะไรสักอย่างว่า
ได้ครับได้ครับ
คืออะไรบ้างครับ
ก็เดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนก็ได้ครับตัวนี้จะเป็นเผือกทอดนะครับเผือกทอดนี่จะเป็นตัวปราบเซียนของเชฟหลายๆคนนะครับเราจะเห็นได้ตามรายการพวกมาสเตอร์เชฟอะไรพวกนี้ครับต้องใช้เทคนิคในการทำนิดนึงนะครับถึงจะได้ใช่ครับถึงจะได้เป็นตัวปะการังขึ้นมาถ้าเกิดทำไม่ดีเนี่ยตัวปะการังมันจะไม่ฟูครับตัวนี้จะมีความร้อนอยู่ข้างในเวลารับประทานก็ต้องระวังนิดนึง
เทคนิคพิเศษนะ
มันจะมีความร้อนส่วนนี้เป็นกวางตุ้งน้ำมันหอยนะครับอันนี้เป็นเมนูที่ผู้ใหญ่ชอบทาน
อ๋อ ผู้ใหญ่ชอบทานผู้ใหญ่วัยนี้ได้ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ ได้ครับได้
อันนี้วัยอะไร ไม่วัยทองหยอกหยอกครับโอ้นี่คือแบบแล้วอันนี้ครับ
อันนี้เป็นพวกเซตผักนะครับเป็นโอเด้งเซตเป็นเนื้อออสเตรเลียนเซตแล้วก็เป็นไทยเซตครับ
อ๋อนี่คือเนื้อไทย
เนื้อไทยเซต
นี่เนื้อออสเตรเลีย
ใช่ครับเนื้อออสเตรเลียเซต
โอ้โหแม่เคยทานปะแม่ไม่เคยทาน
แต่เนื้อไทยกับเนื้อ ใช่ใช่
ฝั่งนี้จะมีเป็นติ่มซำนะครับ ติ่มซำเนี่ยจะมีฮะเก๋าขนมจีบกุ้ง แล้วก็เป็นสาหร่ายห่อกุ้งนะครับ อันนี้เป็นเมนูยอดฮิตของร้านเรา น้ำจิ้มสุกี้เนี่ยมีด้วยกัน3รสนะครับ อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้โบราณนะครับ สูตรเนี้ยอยู่ยาวนานมากกว่า 40 ปี
40 ปี
นะครับ ตรงกลางนี้จะเป็นญี่ปุ่นก็คือน้ำจิ้มพอนสึนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเกาหลีก็เป็นน้ำจิ้มกิมจิ
อ๋อ
ก็จะเป็นไทยญี่ปุ่นเกาหลีรวมกันในถาดเดียวกัน
ต้องลองเดี๋ยวต้องลองครับพร้อมยัง แม่ไม่เคยกินอาหารจีนเนี่ย
ก็กินได้บางส่วน
ต้องลองนะ โอเคมาครับ เดี๋ยวมีอีกหลายเซตเลยมี signature อะไรเมนูมากมายอีกดีกินอันนี้ให้หมดก่อนโอเคไหมเอาให้หมดนะแม่เดี๋ยวผมสั่งวันนี้จัดเต็มนะครับเพราะว่าอยากจะเอาใจแม่หน่อยนะครับอยากจะให้แม่ให้อภัยสัก 50% หรือ 100% ก็ได้ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามานั่งทานเลยดีกว่ามาเดี๋ยวให้พี่ชายมานั่งโอเค ทานเลยแม่เต็มที่เลยวันนี้จัดเต็มเลยนี่เนื้อออสเตรเลียนะฮะทุกคนใส่ไปในซุปเซี่ยงไฮ้ทุกคน ผมเอาน้ำจิ้มนี้นะ
ไม่ต้องบอกว่าอ๋อ ว่าป๊าไปทำด้วย
ไม่
เอาเลย
เนื้อนุ่มมากทุกคน
จะเอานี้
ลองเนื้อก่อนนะครับ เนื้อนุ่มแล้วก็น้ำจิ้มก็อร่อยครับเข้ากันดีครับ
ผมรู้สึกว่าผมอยากจะลองอันนี้มากเลยเผือกทอดนะครับเห็นปะ นี่นะ เราจิ้มกับซอสบ๊วยนะครับดู
เผ็ดไหม
กรอบนอกอะนุ่มในแล้วก็ละลายในปากลองดูอร่อยอร่อยมาก
อ๋อครับ
ต้มก่อน
อุ้ยอร่อยจริงทุกคน จริงๆนะอร่อยจริงดูเนี่ย มันเป็นเหมือนปะการังอะ
อร่อยครับอร่อย
ดูแม่กินดูแม่กินอย่างเดียวแล้วแม่
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเราจะมาลองติ่มซำกันต่อนะฮะจะมีเป็นขนมจีบกุ้งนะฮะทุกคนนี่เดี๋ยวผมลองชิ้นใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวผมหั่นก่อนใหญ่ไป <laughs> ซอสพิเศษของทางร้านนะฮะ
อร่อยไหม
ลองเลย
คือยังเป็นกุ้งอยู่อะเวลากินเข้าไปอะคือมัน
รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกอย่างนั้นอันนี้สาหร่ายห่อกุ้งนะครับผมลองมั่ง แม่เต็มที่นะผมไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันดูแลแม่แล้ว
ไหน
<laughs> นี่นะครับ ลอง เป็นเนื้อกุ้งล้วนหรือเปล่าครับ ใช่ครับ ว่าแล้วแบบรู้สึกเหมือนกินกุ้งเลย เดี๋ยวค่อยเปิดกล้องอีกทีหนึ่งขอกินแบบเต็มที่ก่อนแล้วกันนะโอเค ต่อมานะฮะยังมีอีกนะฮะเป็นเมนู signature นะฮะที่ทางร้านเนี่ยเตรียมมาให้เลยก็อยากจะถามแม่ก่อนว่าไหวอีกไหม
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ต้องไหวสินี่มีอีกเยอะเลยเนี่ยด้วย
พอไหวพอไหวเพราะว่าอาหารดีๆไง
อาหารดีแล้วก็น่าทานมากทุกคนดูเห็นป่ะ
อ่า เราไม่เคยทานไงอาหารแบบเนี้ย
เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวผมให้พี่เขามาแนะนำดีกว่า
อันนี้เริ่มจากตัวนี้กันก็ได้ ตัวนี้มันเป็นชาอูหลงนะครับ ปกติเราจะทานคู่กับตัวเปี๊ยะลาวาตัวนี้นะครับ เป็นขนมหวาน เวลาผ่าออกมาแล้วก็จะเป็นลาวาไหลออกมานะครับ
โอ
อันนี้เป็นยอดนิยมของร้านเหมือนกันนะครับ
้
ตัวต่อมาที่เป็น signature ที่ลูกค้าสั่งบ่อย หรือว่าไปกินที่อื่นก็จะไม่มี มีเฉพาะที่นี่นะครับ จะเป็นเป็ดพันช่างนะครับ เป็ดพันช่างนี้จะมีลักษณะคล้ายกับเป็ดปักกิ่งนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากตัวเป็ดหนังกรอบจะกลายเป็นเป็ดเนื้อนุ่มแทนนะครับ
อืม
วิธีการรับประทานนะครับ ขออนุญาตนะครับ ต้องทานคู่กับแผ่นเกี๊ยวจีนตัวนี้นะครับ
โอ้นี่
มันจะมีลักษณะเป็นวงกลมนะครับ กางไว้บนแผ่นจานนะครับ แล้วก็ใส่ซอส
แล้วก็
5 ตัว พอใส่ไว้ในจานเสร็จแล้วก็ใส่เป็ดนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องเคียงทั้ง 5 ตัว แล้วก็ห่อเป็นวงกลมแล้วก็ทาน
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้จะเป็นแพะตุ๋นนะครับ อันนี้เป็นเมนูที่ทางร้าน request ไปทางเจ้าของแบรนด์นะครับ เพราะว่าเรามองว่าคนปัตตานีเนี่ยทานแพะ เราก็เลยเลือกเป็นเมนู signature ของเรา เขาก็ได้ไปรังสรรค์เมนูออกมา ใช้เวลาเคี่ยว 4-5 ชั่วโมง เพื่อให้กลิ่นสาบมันหายไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรับรองว่าทานแล้วเนี่ยมันจะละลายไปกับเกสรลิ้นเลยครับ
โอ้
นะครับ วิธีการรับประทานต้องทานคู่กับตัวหมั่นโถตัวนี้
อันนี้คืออะไรครับ
หมั่นโถครับ
มันโถ
หมั่นโถจะมีความหวานๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ทานคู่กับตัวแพะ ตัวนี้เป็น Canadian Lobster นะครับ เป็นตัวที่เราขอเหมือนกัน เพราะว่าเรามองว่าคนที่นี่เนี่ย ไม่มีโอกาสได้ทานเป็นพวก lobster สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันหายากตามท้องตลาดเนาะ ที่เราจะเจอบ่อยจะเป็นกุ้งมังกรซะส่วนใหญ่นะครับ Canadian Lobster มันต้องสั่งเข้ามา ทางร้านเนี่ยพยายามทำให้มันอยู่ในราคาที่สามารถเอื้อมถึงได้นะครับ เพราะตัวนี้มันจะมีด้วยตัว cost ของมันที่แพงอยู่แล้วนะครับ เราก็เลยปรับลงมานะครับรังสรรค์ให้เป็นผัดกระเทียมพริกไทย นะครับแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับซอสยูสุตัวนี้
อ๋อ ครับโอ้โห
นะครับ ต้องลองดูครับ
นี่
ไม่ลง
ต่อเลยครับแม่กินเลยเต็มที่เลยอยากจะหยิบอะไรหยิบ
เมื่อกี้ก็อิ่มแล้ว
ใช่เมื่อกี้ก็อิ่มแล้วยังไม่หมดไงก็ต้องเอาให้หมดอ่ะนี่กุ้ง lobster อะไรเนี่ยแพะเป็ดส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยกินนะแต่ว่าวันนี้ว่าจะรอให้หมดเลยเดี๋ยวให้พี่ชายมาต่อดีกว่าไหวใช่ไหม
ไหวอยู่
ไหวอยู่เขาบอกว่าถ้าเราผ่าเนี่ยมันจะเหมือนลาวาไหลออกมาเลย
ยิงดอก
ใช่เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวผมเทชาก่อนนะ
ลองป่ะ
นี่ของลือได้แล้วงั้นของอ้วโอเค
<laughs> ของอัว ของดื้อ
คือบรรยากาศได้จริงๆนะแบบเขาจะมีแบบการตกแต่งร้านอะไรคือจะเหมือนกับจีนจริงๆผมก็ไม่เคยไปนะแต่เคยดูในหนังอะไรก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวกินชาให้
ในร้านอ่า
เดี๋ยวลองดู
ดู โอ้โหเป็นไง
แค่กลิ่นก็หอมแล้วหอม ชานี่รู้สึกหอมกลมกล่อมดีนะ
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนี่ที่เขาบอกให้กินคู่กับชานะฮะทุกคนเขาบอกว่าถ้าเราผ่าแล้วมันจะเหมือนลาวาทุกคนดูนะ อู้ ออกมาแบบนี้เลยอะไส้ข้างในทุกคนน่าทานมากเลย อ่ะ มันหวานอ่ะลองกินดู อร่อยจริงเดี๋ยวขอลองอีกครั้งหนึ่งนะ
ต้องกินคู่กับชานะ จะอร่อย
อร่อยใช่ไหมแต่งั้นแม่จองพ่อจองนะ
ต่อไปเป็นเป็ดนะครับเป็ดนี่พี่ชายผมชอบกินนะเพราะว่าเขาเป็นแฟนแมนยูไง <laughs> วิธีการกินนะครับก็คือต้องเอาผักนะฮะมาใส่ ผสมไปเลยก็เอาเนื้อเป็ดด้วยนี่มีผักมีอะไรแล้วก็จะมีน้ำจิ้ม5อย่างฮะทุกคน ใส่เข้าไป น้ำจิ้มจะเอาไปไหนเรียกเลย ใส่ไปผสมกันก็ได้นะผสมกัน
ผสม5อย่าง
ปิดอารมณ์เหมือนใส่ไหม กินเลย
รสชาติเป็ดเนี่ยมาเลยแล้วก็มันจะมีแผ่นเนี่ย น่าจะเป็นเกี๊ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นอะไรนะแต่ว่าพอทานด้วยกันก็คือมันเข้ากันคืออร่อยอ่ะน้ำจิ้มเนี่ย
มันเข้ากัน ยิ่งเข้ากันอีก
ใช่
โอ้ยพูดแล้วอยากจะลองมากจริงๆผมเป็นคนที่ไม่กินเป็ดทุกคนไม่เคยกินมาก่อนแต่ว่ามาอยู่นี้แล้วผมว่าผมต้องลองอ่ะทุกคนมาเดี๋ยวผมเอาเป็ดมาใส่ก่อน เป็ดแล้วผักผมก็ไม่กินเหมือนกันชิบหายเลย <laughs> เป็ดก็ไม่กินผักก็ไม่กิน สักหน่อยตกแต่ง นี่น้ำจิ้มผมอยากได้อันเนี้ยผมเป็นสีเหลืองเนี่ยนี่นะครับ ผมจะห่อแล้วนะครับ เฮ้ยผมไม่เคยกินเป็ดจริงๆนะบิสมิลลาห์ เวลาเรากินอ่ะเราจะห่อด้วยไอ้นี่ใช่ป่ะแล้วพอเรากัดนั้นที่เราห่อมันจะแตกพอมันแตกแล้วน้ำจิ้มอะไรที่เราใส่มันก็จะออกมาแล้วแบบโอ้โหสุดยอดมากเลยแล้วก็เนื้อเป็ดอ่ะรู้สึกว่ามันแตกต่างจากเนื้อไก่ปกติผมกินแต่เนื้อไก่ไงพอได้กินเนื้อเป็ดก็รู้สึกว่าเป็ดก็อร่อยเหมือนกันนะไม่เหมือนเนื้อไก่ไม่เหมือนนะจะนิ่มกว่านี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมกินเนื้อเป็ดอ่ะต่อมาเดี๋ยวลองกุ้ง lobster นะครับโอเคด้านบนนี้เป็นเนื้อนะเนี่ยเนื้อกุ้งเดี๋ยวจิ้มกับน้ำจิ้มนี้นะฮะ บิสมิลลาห์ มันกรอบนอกนุ่มในอ่ะใช่ผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันแต่มันต้องลองอ่ะลองดูป่ะ มันก็เนื้อกุ้งนี่คือแบบใช่เลยแบบเนี้ย จะลองไหมอ่ะลองให้น้องลองบ้างอ่ะจิ้มไหมโอ้จิ้มด้วยไม่เผ็ดไม่เผ็ดดีอุ้ย เป็นไง
โอ้ย ไม่อีก
สุดท้ายแล้วนี่เมนูนี้แพะ ลองเลยพี่ชายผมนี่ชอบกินแพะอยู่แล้ว
ไหนทำเสียงแพะก่อน
ทำเสียงแพะก่อน
โอ้
<laughs> โอเคอ่ะลองเลยลองเลย ดูฮะทุกคนคือผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่กินแพะนะฮะต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้รีวิว
กินกับมันโถ
กินคู่กับแพะนะครับ กินคู่กัน นี่
ปกติแพะเนี่ยนะคือถ้าคนที่ว่าทำไม่เป็นเนี่ยมันจะเหม็นสาบคือจะได้กลิ่นสาบแพะแต่เมนูเนี้ยคือไม่มีกลิ่นเลยนะไม่มีกลิ่นสาบแพะเลยอ่ะ กินกับมันโถนี่คือเข้ากันคืออร่อยอ่ะ
โอ้สุดยอดเลยโอเคส่วนตัวผมกับแม่ขอไม่ทานอะไรกันนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยกินแพะไม่เคยกินมาก่อนนะครับเป็ดเนี่ยก็ไม่เคยกินเหมือนกันแต่ว่าเป็ดนั้นผมพอที่จะทานได้นะครับแต่ว่าแพะผมต้องขออภัยจริงๆนะครับโอเคเต็มที่เลยอ่ะกินเดี๋ยวส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบนี้มากเลยที่เป็นลาวาเนี่ยเห็นไหมรสชาติคือสุดยอดมากเลยอันนี้แล้วก็กุ้งล็อบสเตอร์ก็โอเคอยู่นะผมชอบ
ผมก็ชอบ
อ่ะแม่กินเลยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกินกันก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงแล้วกันโอเคกินเลยกินเลยกินเลย โอ้อิ่มแล้วก็อร่อยมากๆนะครับสำหรับร้านอาหารหมายยี่นะครับเป็นร้านอาหารจีนที่แบบได้บรรยากาศสุดๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีฮาลาลด้วยนะอาหารก็อร่อยทุกคนคือมุสลิมทานได้อยู่แล้วนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าแบบอร่อยจริงๆนะผมกับแม่นี่คือแบบคือเราไม่เคยกินมาก่อนแบบอาหารจีนอะไรเงี้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะก็รู้สึกแปลกไม่ค่อยชินแต่รวมๆแล้วมันก็รู้สึกอร่อยไปอีกแบบนึงก็คิดว่าวันข้างหน้าต้องกลับมาที่นี่อีกแน่นอนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านนะครับก็สามารถมาลองกันได้นะฮะโดยร้านหมายยี่เนี่ยตั้งอยู่ที่อาเซียนมอปัตตานีนะครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มบริการก็ดีนะฮะเขาบริการเราได้ดีมากๆนะทุกคนใช่ก็คนเยอะตลอดเวลานะตลอดที่ผมนั่งกินอ่ะคือแบบมีคนมานั่งตลอดแล้วก็เต็มโต๊ะอะไรเงี้ยก็บ่งบอกได้ว่าร้านเขาเด็ดอร่อยจริงครับทุกคนก็ต้องมาลองนะครับโอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย